สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องอาชีพในฝัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ อาชีพแต่ละอาชีพมีหน้าที่และความสำคัญแตกต่างกันไป มีเครื่องมือ อุปกรณ์ และลักษณะการแต่งกายที่แตกต่างกันไป เช่น ครูมีหน้าที่ให้ความรู้ ตำรวจมีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อย หมอ พยาบาล มีหน้าที่รักษาคนไข้ สำหรับเรื่องอาชีพในฝัน เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ชื่ออาชีพต่างๆ หน้าที่และการแต่งกายของแต่ละอาชีพ สถานที่ที่ใช้ในการปฏิบัติงาน เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพ และความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพค่ะ ใครเอ่ยตรวจรักษาคนไข้ ถูกต้องค่ะ คุณหมอนั่นเอง การแต่งกายของคุณหมอ ด้านนอกเป็นชุดกาวสีขาว ด้านในเป็นชุดสุภาพเรียบร้อย สถานที่ปฏิบัติงาน โรงพยาบาล หรือคลินิก เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพ เข็มฉีดยา หูฟังคุณหมอ ใช้ฟังเสียงภายในร่างกาย โดยส่วนมากใช้ฟังเสียงจากปอด และการเต้นของหัวใจ ผู้ที่เป็นแพทย์หรือเป็นหมอชอบช่วยเหลือผู้อื่น ในสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้ คุณหมอเป็นผู้เสียสละตนอย่างสูง เพื่อรักษาดูแลชีวิตของผู้อื่นให้ปลอดภัย ใครเอ่ย ต่อสู้ศัตรู ป้องกันประเทศ ถูกต้องค่ะ ทหารนั่นเอง การแต่งกายของทหาร สวมชุดลายพรางสีเขียว สถานที่ปฏิบัติงาน ตามชายแดนทหารมีหน้าที่ปกป้องดินแดนของไทย เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพ ปืน สำหรับใครที่อยากเป็นทหารต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักความยุติธรรม มีความกล้าหาญปราบศัตรูที่มาลุกราน ใครเอ่ยสอนหนังสือ ถูกต้องค่ะ คุณครูนั่นเอง การแต่งกายของคุณครู คุณครูที่ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานของราชการ ก็จะใส่ชุดสีกากีในวันจันทร์ รองเท้าคัชชูสีดำ รัดผมเรียบร้อย สำหรับวันปกติก็จะแต่งกายสุภาพ สถานที่ปฏิบัติงาน โรงเรียน เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพ ตำราเรียน ไม้ชี้กระดาน คอมพิวเตอร์ในการทำสื่อต่างๆ สำหรับใครที่อยากเป็นคุณครู ต้องมีความเสียสละ อดทน มีความเมตตา มีความภูมิใจในอาชีพของตนเอง เป็นผู้ที่ขยันขันแข็ง มีความเข้าใจในเนื้อหาวิชานั้นๆ ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ใครเอ่ยดูแลคนไข้สวมชุดสีขาว ถูกต้องค่ะ นางพยาบาลนั่นเอง การแต่งกายของพยาบาล สวมชุดสีขาว รองเท้าคัชชูสีขาว สถานที่ปฏิบัติงาน โรงพยาบาล เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพ ปรอทวัดไข้ เข็มฉีดยา โดยนางพยาบาลจะนำแผนการรักษาของคุณหมอ มาช่วยดูแลคนไข้เพื่อให้หายดีและกลับบ้านได้โดยเร็วค่ะ ใครเอ่ยไล่จับผู้ร้ายกระทำความผิด ถูกต้องค่ะ ตำรวจนั่นเอง การแต่งกายของตำรวจ สวมชุดสีน้ำตาล แขนยาว กางเกงขายาว รองเท้าคัชชูสีดำ สถานที่ปฏิบัติงาน สถานีตำรวจ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพ กุญแจมือเพื่อจับผู้ร้าย ปืน สำหรับใครที่อยากเป็นตำรวจ ต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีความซื่อสัตย์ มีความยุติธรรม มีความกล้าหาญที่จะจับผู้ร้าย ซึ่งจะทำให้บ้านเมืองเราสงบสุขค่ะ วันนี้ครูแก้วก็มีคำศัพท์มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เด็กๆอย่าลืมพูดตามนะคะ Occupation อาชีพ Doctor คุณหมอ Soldier ทหาร Teacher ครู Nurse พยาบาล Police ตำรวจ Farmer ชาวนา Engineer วิศวกร Pilot นักบิน Vet สัตวแพทย์ Postman บุรุษไปรษณีย์ Chef พ่อครัว Dentist ทันตแพทย์ Lawyer ทนายความ Singer นักร้อง Air Hostess พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน กิจกรรมประจำสัปดาห์ ให้เด็กๆบอกอาชีพที่ตนเองชื่นชอบ ว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร ทำไมถึงชอบอาชีพนั้น โดยส่งเป็นคลิปวิดีโอมาทางไลน์กลุ่มนี้นะคะ คุณครูแก้วรอชมอยู่นะคะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้ครูแก้วต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย